สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ
KOT Channel.
วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Onmyoji Server Global กันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการอัปเดตประจำวันที่ 8 กันยายนกันนะ ว่าอัปเดตรอบนี้มีอะไรบ้างนะครับผมโอเคพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะโอเคอัปเดตแรกนะครับ Bond of Protection นะ ก็เจ้าตัว Bond of Protection เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับผมระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 14 นะ ก็ 7 วันนะครับผมในการอัญเชิญแต่ละรอบเนี่ยก็จะมี โอ้ เอ้ยอย่าบอกว่า 1 ครั้งได้ ไอ้นี่เหรอ 1 ครั้งได้เจ้าแมวมาเลยเหรอ อันนี้เป็น Bond Support นะ ว่าเราจะเลือกหมาหรือแมวหมาหรือแมวนะ ก็ เป็น rate up นะ ช่วงนี้นะครับผมก็เป็น Chance Up นะ คูณ 2.5 เท่านะครับผม 3 ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นดันเป็นการ rate up ดักก่อนที่ SP คาโชฟุเกสึจะมานะโอเคก็ในแต่ละการ summon เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าเป็น 1 ครั้ง 10 ครั้ง 20 ครั้ง 60 ครั้ง แล้วก็ 40 ครั้งเนี่ยก็ได้รางวัลตามรูปเลยนะรางวัลครั้งแรกก็จะเป็นน้องเหมียวนะ 10 ครั้งต่อไปก็จะเป็นเจ้าโบนะครับผม ครั้งที่ 20 ก็เป็นกระดิ่งนะ 40 ก็เป็น กำไลเท้านะ กำไลมือสิอันนี้เท้าหน้าอันนี้ขาหน้าอันนี้ขาเท้าหน้า มือหน้าแล้วก็อันสุดท้าย 60 ครั้งก็เป็นกรอบนะครับผม ก็อย่าลืมมาทำกันนะ ก็สำหรับกิจกรรมรอบนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึง 14 นะครับก็ มาเปิดหาน้องแมวกันได้เลยนะถึงจะดักก็เต็มใจให้ดักนะครับส่วนผมก็น่าจะเหมือนเดิมนะเดี๋ยวการอัญเชิญเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอัพลง ช่องของผมเหมือนเดิมนะครับผม ก็ ตอนแรกคิดว่าจะไลฟ์นะแต่ว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ยัง น่าจะอัดคลิปไปก่อนนะครับช่วงนี้โอเคต่อไปนะครับอัปเดตที่ 2 นะ ก็จะเป็น All for One นะครับผมตัว All for One นะเหมือนเดิมเลยนะครับก็ให้เราบอลกับกิลด์ปัจจุบันนะที่เราอยู่นะ หรือว่าเราจะหากิลด์ใหม่แล้วก็ไปบอลก็ได้นะซึ่งในแต่ละรางวัลก็จะมีนี่นะฮะ ถ้ากิลด์ทำได้ 1,000 คะแนน 2,000 4,000 6,000 8,000 10,000 15,000 แล้วก็ 20,000 ก็จะได้ skill ตนุมาชาร์ดอะไรพวกนี้นะครับก็ไปดูกันได้นะก็ใครที่ขยันทำกิลด์ก็โชคดีไปนะฮะ นะก็จะมีคะแนนพวก Talisman Pass ครบ 100 ก็จะได้ 4 แต้มนะ Nathan World Grade นะครับ ประจำวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะได้ 10 แต้ม Boss Attack ก็ 10 แต้มนะ ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็เป็น Demon Encounter นะครับ เหรียญกิลคูณ 2 อีกแล้วนะ มาอีกแล้วนะครับการตีบอสเหรียญกิลคูณ 2 ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 14 นะ เหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็เนี่ยครั้งที่ 4 ก็จะได้คูณ 2 นะครับผมตัว guild medal นะโอเคต่อไปอัปเดตสุดท้ายนะครับ ก็เป็น skin ใหม่ของคิโยชิโอโตโตะนั่นเองนะครับ น้องชายผีดิบนะ skin น่ากลัวเชียว พอคิโยชิ มิโมโตะนี่น่ารักเชียวนะ อันนี้น้องชายมาแบบ น่ากลัวเชียว นะครับผมก็อย่าลืมมาซื้อกันได้นะ ลดราคาแค่สัปดาห์แรกเท่านั้นนะครับผมก็คือถึงวันที่ 14 กันยายนเท่านั้นนะครับผมสำหรับ ตัวของน้องชายผีดิบที่ลดราคานะ โอเคครับ ก็สำหรับอัปเดตวันที่ 8 กันยายนก็ประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะ ก็ก่อนไปเราไปเปิด ดูดีกว่าว่าเราจะน้องแมวหรือเปล่านะ อ่ะ เรามียันฟรี1ใบ แมวโอ้โอ้โอ้เป็นรูปเฮ้ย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  เฮ้ย เป็นรูปเท้าแมวเอ้ย น่ารัก เอออันนี้น่ารัก น่ารักมาก
眉から出た私を見て。
โอเค นี่ครั้งแรกก็ได้น้องแมวมาเลยนะสำหรับใครที่แบบ เอ้ย ไม่อยากเปลืองยันอยากได้แค่น้องแมวนะ แต่ น้องจะไม่สวยถ้าเกิด คุณไม่ได้พวกอ c เซสซอรี่น้องครบนะ ผมก็อย่าลืมไปทำกันนะ 60 ครั้งได้กรอบด้วยนะ โอเค ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ